สบายดีทุกคนมื้อนี้เรามาอยู่กับทีมงานบ้านนาอีกแล้วเนาะมื้อนี้เราสิมาเฮ็ด เลือดแปลงเนาะฆ่าเป็ดเฮ็ดเลือดแปลงสู่กินเนาะแต่ว่าเราอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันผิดกฎของ YouTube เนาะเพราะว่ามัน จะเป็นการทารุณสัตว์เนาะทุกคนมันจะผิดเหลือง
ครับ
แต่ว่า เราจะบอกขั้นตอนแล้วก็ให้เบิ่งตอนกินเลือดเอาเนาะตอนเฮ็ดเลือดเอา
เราเป็นตาแซ่บไทยกินเลือด
เราจะมาบอกวิธีเอาเลือดเนาะทุกคน วิธีเอาเลือดเนาะกะ เป็ดกะประมาณโลปลายเนาะ แต่เราจะเอาอัน35เนาะน้ำปลา3น้ำปลา3บ่วงแล้วก็ น้ำเปล่าหั้นเนาะน้ำล้าหั้นนะ5บ่วง
โดย
คันว่ามันจางเราก็เอาน้ำปลาสามารถเอาน้ำปลาใส่ตื้มได้เนาะแล้วบัดนี้วิธีเราเฮ็ดเราก็จะมาบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะวิธีเฮ็ดเนาะ
โดย ครับ ตอนนี้น้องตินาให้ยังครับ ในขณะที่รอคอย
ตรงน้ำ
ตรงน้ำ บ่เลี้ยงน้ำแล้วอยู่ทางนี้เสียน้ำเดือนเท่าไหร่ตินา
เสียน้ำ
เสียค่าน้ำ
มันจะเป็นรวมเป็นค่าไฟ เพราะว่าเราใส่ไดขึ้นมา มันจะเป็นค่าไฟ
ค่าไฟเลย
แม่น
ค่าไฟโดยเฉลี่ยบ้านตินา เท่าไหร่ต่อเดือน
ขึ้นกับบางเดือนบางเดือนก็30ปลายพัน40ปลาย
30,000 40,000กับประมาณ60 ถึง 80 บาท
อืม
นี่คือค่าไฟของตินาว้า บาทไอ้พัน 2,000เลยเด้ โอ้ย แตกต่างกันเหลือเกินเนาะ นะครับ หลังจากที่ตินาทำการตรงน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จังไปเบิ่งขั้นตอนในการ ทำการขาเป็ดเลยเนาะ บ่ขาให้เบิ่งเด้
บ่กล้าให้เบิ่งแต่ว่า
นี่อยู่ในนี่
เอออันนี้เนาะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิว่าเอ้าเป็นหยังคือต้องมีการขาเป็ดขาไก่ตินาเว้ารายละเอียดให้พี่ให้น้องเฮาฟังแหน่
คันบ่ฆ่าเราก็บ่ได้กินเนาะทุกคน
ครับ
แม่มันก็เป็นกฎธรรมชาติของมันเนาะ เพราะว่าเราคล้ายๆคือเราสัตว์ใหญ่เราต้องกินสัตว์น้อยอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
คล้ายๆคือปลาน้อยเนาะแล้วก็อั่นปลาใหญ่ก็กินปลาน้อยแบบซี้นะ
เรียนจบอะไรมาเนี่ย วิทยาศาสตร์ใช่ไหมได้เรียนอยู่ใช่ไหม
<laughs>
ได้เรียนอยู่ที่ ห่วงโซ่อาหารเนาะ
เรียน อืม
ยกตัวอย่างเช่นหลายๆคนครับพี่น้องครับ เบาเอซิบอถึงความให้ฟังครับว่าผู้คนครับหลายๆคนที่เพิ่นบ่ได้ขาเองนะครับอย่างหน่อยในการเข้าไปซื้ออยู่สู่กินหรือว่าไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
อาศัยเนื้อหยังล่ะใส่ในการประกอบก๋วยเตี๋ยว
เนื้อสัตว์คือกันแม่น
เนื้องัว เนื้อหมูเนื้อไก่อยู่แล้วแม่นบ่ครับ
คันเขาบ่ฆ่าเราก็บ่ได้กินเนาะเราสิไปกินเป็นโตก็กินบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับมันก็ต้องเป็นวัฏจักรของมันเนาะเพราะว่าหลายๆเทื่อพี่น้องว่าเอ้าเป็นหยังคือต้องขาเป็ดขาไก่สู้กันกินน้ำนะครับเอาเป็นว่าเป็นวัฏจักรของชีวิต
ก็ขอโทษนำคนที่บ่เคยกินหรือว่าบ่เคยเห็น แบบนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็เฮ็ดไปตามวิถีชีวิตของเราเนาะ
ครับเป็นวิธีดำเนินการดำเนินชีวิตของผู้คนเท่าเนาะเอาเดี๋ยวสิ รวบรัดขั้นตอนเลยสิให้เข้าไปฮอดขั้นตอน
ขั้นตอนปรุงเลือด
ใดดี
ขั้นตอนปรุงเลือดแล้วก็ต้อง
<laughs> เดี๋ยวเอาขั้นตอนเอาน้ำซะก่อน
เอาน้ำอ๋อเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ
เอ อเอาน้ำกับเลือดเนาะ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย
ไป
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอน เอาเนาะ
น้ำปลาหนึ่ง
หนึ่งบวง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม น้ำเปล่าอีกห้าแม่นบ่
ห้า
นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งสูตรหนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่ ห้า หลังจากที่เฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วครับเฮ็ดจั่งใดต่อครับติน่า
ก็จะปาดเลือดใส่เลยคือมันน้อยกว่า
เฮาก็สิเอา เลือดเป็ดครับใส่นี่เลย เนาะ พี่น้องครับแล้วก็สิ พอดีได้เลือดเป็ดปุ๊บก็สิปะไว้แล้วมันก็สิบ่แข็งแม่นบ่
อืมสิบ่แข็ง
ถ้าเฮา ตวงได้ปริมาณแล้วแต่ถ้าหากเฮาเฮ็ดบ่ได้ปริมาณมันสิกลายเป็นเลือดแข็งเลย
อืม
ถ้าเฮาเฮ็ดอัตราส่วนได้แบบนี้ครับเลือดก็สิบ่แข็งนะครับ แล้วต่อไปเฮาก็สิเฮ็ดกระบวนการจั่งใดต่อไปได้เลือดแล้วปุ๊บ
ได้เลือดแล้วเราก็จะ ปรุง
ปรุง ทำการแปลงเพื่อที่สิเฮ็ดให้เป็นกลายเป็นวุ้นเลย เดี๋ยวเฮาสิเอาเลือดใส่นี่
อืม อ่ะบัดนี้เราก็มาลวกเนาะ
ตอนนี้ครับฮอดขั้นตอนในการ ลกขนเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังเริ่มต้นเนาะเอาเลือดเอาหยัง
อืม
นะครับอัตราส่วนนะครับขั้นตอนนี้ก็สิเข้าสู่ขั้นตอนในการ ลกขนนะครับ อู้ สายโหดตีนา
ยานคือเดียวเลยนะ
ตีนา ยังคงรักษาตำนานไว้อยู่เนาะ ตำนาน เธอนี่นะ
<laughs>
<laughs> ตำนาน ปาดคอไก่ยังคงรักษาไว้เห็นบ่
อืม
พี่น้องเพิ่น ติดตาติดใจในภาพนั้นนะเดี๋ยวเราสิเฮ็ด เมนู เลือดแปลงนะครับ ลูกเส้นนี้ติ
อืม
เปื้อนบ่บ่เปื้อนติ
ลงลงก่อนมันได้บ่มันฮ้อนนะ
มาใส่ ก็จุ่มน้ำเย็นติล่ะมันน่ะ ตีน่า
ฮ้อน
ตีน่าเอาน้ำเย็นให้ใส่
ยานมันอันนั้นนะยานมันยังบ่
บ่เอาน้ำเย็นให้ใส่
คืออะไรอ่ะ
เอาลูกมัน
มันยังหยาบที่บ่ได้อยู่อ่ะ
เอาพอ นี่
ยังฮ้อนดิ
น้ำร้อนมันลวกขนมันตายแล้วนี่
อาบน้ำให้มัน <laughs> อาบน้ำให้มัน โอ้คนบัวหลายที่บ่บัวหลาย
ลวกง่ายอยู่ วะ ตะกี้ไปลัก ไก่แม่จากเทื่อแล้วตั้งแต่เป็นสาวมา
บ่ได้ลักขอบเอาดีๆ
ที่แรกนี่ ก็บ่เคยลักกันบ่
มีแต่แบบอยากกินเราก็บ่ได้ว่าอยากกินก็จับกินเพราะว่าเราแฮ่งย้านเราบ่กินข้าวอะนะ
คือดีที่ว่ารู้จักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินติแม่ว่าติ
เอาแล้วก็ขอบเพิ่นว่าเออมื้อนี้เราเอาไก่ไปกินเด้อเพิ่นก็เออกินโลดตอนนั้นไก่หลายเด้
เออเต็มเฮือนเนาะอ๋อเนาะ
เราบ่ได้ขี้ๆได้อีแม่นะ
ตีน่าเปิดประตูช่วงนั้นเนาะ ช่วงคลิปหนึ่งเขาเด้
บ้านฟาร์ม
เออ อย่างหลายเลย
หมู่มาขอเราก็บ่ได้คิดที่ได้หมู่ที่น่าขอเราก็เอาให้
เอ้ย หมู่จั่งใดหมู่
มาขอซื้อก็เอาให้ละ
บ่ เออ ขอซื้อใครอยู่ขอกินซื่อๆบ่แม่นเด้ เฮาเข้าเกียเนาะ
บ่แบบเขาเจ้าไปเฮ็ดขอนเฮ็ดหยังหั้นนะมัดเขียนอันนั้นนะ
ทำบุญน้ำตื้มติ
เรียว่าแล้วมันยังอันนั้นได้ติบ่ จุ่มอีกหน่อยหนึงบ่
จุ่มดิจุ่มอีกจุ่มอีก
มันบ่เปียก ยากลำบากเนาะ
กันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
บ่มีคนตากบ่มีตากล้องให้นะ จับได้เฮ็ดได้เนาะ
บ่เป็นหยังดอก งบประมาณหน่อยบ่มีเงินจ้างเขาเจ้าเด้
อืม
เฮ็ดงานเฮ็ดคนเดียวเด้ เห็นบ่
อืม
เปลี่ยนกันเอาตัวอ้ายกับน้อง
<laughs>
ตินาเป็นตากล้องให้อ้ายเนี่ยอ้ายเป็นตากล้องให้ตินาเนี่ยตา
อืม
อ้าวเดี๋ยวเฮาลบคน หลังจากที่น้องตินานะครับทำการ คั่วเป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
น้ำคือหน่อยใช่ปะ
จุไฟนะครับ จุไฟแล้วก็ นี่ข้างหม้อที่ใส่หยังแน่แล้วนี่ เอ้าบ่ได้ใส่ข่าติ
บ่สิไข่บ่
เอ้าคือบ่ได้ใส่
แกง
เอ้าแกงบ่ใส่ข่าบ่เอ้าใส่หยังแน่ซั่นน่ะตินา
ก็ใส่หัวสิงไข่เป็นนัวเผ็ด
เออ เขาบ่ได้เอิ้นต้มแม่นบ่นี่
แกงควรแกง
แกงไก่แม่นบ่
อืม
แกงไก่บ่ใส่ข่า เอ้า
คนบ่มีค่า
<laughs> คนบ่มีข่าอะนะครับ เอาตามสูตรตินาล่ะ
ทานฟดอีกหน่อยหนึงก่อน
ถาฝนอีกหน่อยนึงแม่นบ่ เนื้อที่เฮาสิเฮ็ด เลือดแปลงเฮาแบ่งไว้แล้วแม่นบ่ครับ
เบ่งไว้แล้ว
อันนี้คือ เนื้อที่เฮาสิแกง
หัวมัน <laughs> ไผสิกินแล้วซ้อมมันเนาะ
ให้ตินาได้กิน <laughs> นี่ครับ บรรยากาศครัวตินา ตอนนั้นตินาหนึ่งเขาอยู่หันนะครับถ้าว่าเปลี่ยนแปลงละ เปลี่ยนเป็นสั้นขึ้นมาแล้วตอนนั้นเป็นรูปลงหัน ใส่เลยใส่เลย
มันฟดเดี๋ยวละ
ใส่เกลือแป้งนัวไปนี่
เออฟดแล้วใส่แล้ว
ใส่ไปแล้ว บ่ พี่น้องบ่ได้เห็นไฮไลท์ของงานเลย ตอนใส่อันผงชูรส <laughs> ใส่ซ้ำนี่ก็จบเล่นบ่นี่
ใส่ซ้ำนี่แล้วก็ใส่ส้ม
ใส่ส้ม เพิ่นเอิ้นว่าแกงว่าซั่นพี่น้องเอาตามสูตรเพิ่นล่ะ บ่าวเอ้ยบ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นจะตีอยู่ตีกินอะไรสิว่าดิ <laughs> เอาตามสูตรเนาะซั่นเนาะ
อดอ้าวอยู่เดือนหนึ่ง
เพิ่นพากินหยังก็กินแล้วเพิ่นบ่ตีติ
อืม
สูตรบ้านเจ้าของเอาเข้าไว้ติ
อืม
เอ้ยถามตรงๆ กินขากบ่ กินแต่ครกบ่
อืมคันข้าวกินแต่กบ
ว่า อ้าว
เฮ็ดหยัง
ต้มไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดเลือดแปลงต่อเนาะตินาเนาะ
โอเค จะมีมักถั่วมักเผ็ด แล้วก็ผักเทียมแล้วก็หอมลาบแล้วก็หอมบัวหอมป้อม
นี่คือสิ่งที่เราเตรียมไว้แม่นบ่อันนี้ดิ
แล้วจะเป็น หอมบัวจะใส่แกงอันนี้
แกงวะ
อืม ใส่บ่วะ
อันนี้เอาไว้ถ้ากินกับแม่นบ่นี่
อืมอันนี้แนวกับอันนี้
โอ้พอดีละหิว
ใส่แกง
ข้าวจังซี่ล่ะ ต้องแต่งแล้วบ่
ต้องแต่ง
ต้องแต่งไหม
เขียว
ต้องแต่งไหม มานำ
อืม
เอียง
ตะแมงลอยเข้าพอดี
เออเป็นอย่างไรเคลียร์ออก เอาต้องแต่งกันได้พี่น้อง
เสียบ่
ลำ เอือกเบียร์ เลียดแปลงภาษากะมูว่าหยัง
ก็เลือดแป้ง
เลียดแปลง เพลอะมาแต่งเพลอะอันมานี่ตอนนี้เขากำลังแต่งเพลอะ
แต่งสังมา
แต่งสังมา เห็นน้อยกิน ตอนนี้เขากำลังแต่งสังมาครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวเขากะเตรียมวัตถุดิบพวกนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการปรุงนะครับ ก่อนอื่นครับเขาก็ต้องนำเนื้อที่น้องตีนาซอยไว้แล้วเนาะซอยเป็นตอนบ่ว่าสิตับไตนะครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งเนื้อที่น้องตีนาเตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วสิเฮ็ดจังไดต่อ
ปรุง
ปรุงแล้วก็สิไปคั่ววะ
แป้งคั่วก่อนแล้วจึงปรุงเกือบใส่แป้งนัวเกลือแป้งนัวรสดีแล้วก็ คั่วสุกแล้วก็เอามาปรุงใส่เลือด
โอเค
ขั้นตอนเด็ด
ขั้นตอนเด็ดครับพี่น้องครับ ในการปรุงนี่คือเนื้อที่ตีนาเตรียมไว้นะครับ มีอย่างแน่ก็มีหนัง มีเตอเตอนี่ก็คือไตเนาะ แล้วก็มีเนื้อหน้าเอิกมันนะครับ แล้วก็รวมถึงเครื่องในแน่นะครับ ตอนนี้ก็คือ ทำการปรุง รสดี รสดีกับแป้งนัวนี่ ตีน่าเสียบว่ารสดีมีส่วนผสมของแป้งนัว
มี
เนาะสังเกตเบิ่งเม็ดมันเลย
มันนัวเด้
จากล้าปัญหาแป้งนัวเฮ็ดมาจากรสดีก็ว่าเป็นได้เด้
ตอนเขาคั่วพู้นเลยเนาะมันจึงสิเข้าดี
มันสิหอมติเนาะ ไอ้ว่ามันบ่หอมซ้ำนั่นนะ
<laughs> ซ้ำอย่างว่ามันอีก
โอ้แซวน้องตีนาครับ ใส่คำดิ บ่ได้ใส่อันนั้นติ เจียวกระเทียมก่อนติมันบ่
บ่ใส่ก็ได้เฮาใส่น้ำนิดเดียวเด้ คันเฮาสิใส่มันหอมเราก็ใส่ก็ได้
เออบ่แม่นตอนที่คั่วน่ะได้คั่วใส่น้ำมันบ่นี่ มา
บ่ได้ใส่อันนี้มันก็มีน้ำมันอยู่แล้ว
บ่ แล้ว เอากระเทียมใส่บ่บัดนี้ตอนคั่ว
บ่ใส่แล้วแต่เฮาเฮาอยากใส่ก็ใส่บ่อยากใส่ก็บ่ใส่
เออเอา สูตรไผสูตรมันเนาะ
ซิมก่อน <laughs> เอาไปใส่ปกคลิป
โอเคครับพี่น้องครับกะตีนางกะทำการปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกะขั้นตอนต่อไปครับเฮากะสิรอต้มที่ตีนาค้างไว้สุกแล้วเฮาก็จังสิเอาใส่ โอ้ ใส่ไฟฟ้าพุ่นติ
มันสบายอันนั้นยังบ่ทันสุก
อันนี้บ่ทันสุกเนาะเอา ตอนนี้ครับกะสิที่ตีนาปรุงแล้วกะสิเอามาขั่วประมาณนี้ครับ ขั่วเพื่อที่จะให้มันสุกแล้วเราจัง ไปทำการแปลงเลือดนะครับ เลือดที่เฮาเตรียมไว้คือสิบ่แก่นเลยแม่นบ่ตอนนี้นะคันเฮาได้อัตราส่วนนะ
บ่แกน
บ่แก่นแต่ว่าถ้าเฮ็ดบ่ได้อัตราส่วนมันสิแก่นเป็นก้อนเนาะ สังเกตเบิ่งเลยครับ หอมแท้
ยังบ่ทัน
บอกลมพัดกลิ่นหอมไป หาพี่น้องทางอุดรธานีเนี่ย
<laughs>
ฮะ บอกไปหน่อยติ
สิบอกจั่งใด
ลมเอ้ยพัดความหอมไปหาพ่อปู่แม่ย่าทางอุดรธานีแน่ว่ะ <laughs> หยอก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 ติน่า พัดหาพี่น้องทางประเทศไทยแน่ก็ว่าในตัวเนาะให้เพิ่นได้กลิ่นหอมนี่แล้วก็ เชิญชวนเพิ่นอยากมากินมาชิมนำตัวเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ติน่าเพิ่นว่าเพิ่นมีความสุขหลายในการเบิ่งคลิปอ้ายกับติน่าว่าซั่น สรุปแล้วเรามีความสุขบ่ในการถ่ายคลิปนี้
ความสุข
มีบ่
เนี่ยเรามักฮักในการถ่ายคลิปเนาะ เอ้ยเว้าเรื่องหยัง
<laughs> มีความสุขบ่
มีความสุข
พี่น้องครับติน่าก็ทำการคั่วแล้วก็ คั่วให้มันสุกแล้วเราจั่งไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะในการปรุงนะครับเราสิรวบรัดขั้นตอนเป็นช่วงเป็นช่วงให้พี่น้องเราได้เบิ่งเนาะ
สูตรใหม่อันนี้นะ
คั่วแล้วแล้วสูตรใหม่ติ
คนก่อน
บ่แม่นสูตรซำเหนือติ เห็นบ่มีหมู่อยู่ซำเหนือมี หยังตอนไปเรียนหนังสือน่ะจื่อได้อยู่
สูตรส่วนตัว
ลำ แปลงจั่งซี้แล้วก็เหลือตั้งแต่
คือลาบเลย
ขั้นตอนในการเอาเลือดมาใส่แม่นบ่ติน่า
แม่น
เอาเบิ่งดิเบิ่งสูตรนี่
คือลาบเลยแต่ว่าคั่วนี่คือลาบเลยนัวเลย
สูตร แม่นบ่ นี่ครับ
คือมั้ง
เราเตรียมไว้เอาเนื้อที่ติน่าคั่วล่าสุดครับ มาใส่กับ บ่ว่าสิเป็นผักที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็สิไปแบ่ง แบ่งแล้วเราสิตวงอัตราส่วนของเลือดนะครับแล้วก็สิทำการแปลง เนาะ เอาเราจั่งเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใด
หลังจากที่เรา คั่วแล้วปรุงแล้วคนแล้วเราก็จะมา แต่งเนาะขั้นตอนสำคัญขั้นตอนที่สิเข้าปากเลยตอนนี้
<laughs> พอแล้วนี่เอาใส่นี่บัดนี้
ได้แล้วบ่ตัวนี้
นี่
เอ้ย
ขั้นตอนที่เอาเข้าปากแล้วติ
อืม
ขั้นตอนสิได้อิ่มบ่ <laughs> เอานะครับเดี๋ยวสิให้ น้องติน่านะครับทำการแปลงเลือดให้เบิ่งนะครับว่าเป็นไปจั่งใดมาจั่งใดนะครับเราก็สิ ใส่ไปเลยนี่ นี่ ใส่เลือดที่แปลงไว้นะ ที่เอาผสมกับน้ำปลาไว้
เออเดี๋ยวเอามาให้
ปกติแล้วครับพี่น้องครับถ้าเราบ่ได้อัตราส่วนครับเลือดก็สิกลายเป็น วุ้นทันทีเลยแต่ถ้าหากมันได้อัตราส่วนมันก็จะยังคงสภาพที่มันเป็นของเหลวเลยนะครับ
นี่
โอ้เห็นบ่ครับนี่
ปลา ใส่บวงนี้บวงหนึ่งก็ใส่ในสองบวงเลย
เอาเครื่องกันก็ได้นี่ เครื่องตอนหนึ่งก็ได้นี่ตีน่า
อาสิปรุงใส่ใส่วะ
แม่น เอาใส่ตัวนี้
ใส่ถ้วยบ่
อันนี้เครื่องสมมติว่ามัน1 2มันบ่เขาก็ต้องใส่เครื่องหนึ่งก็ได้
ปรุงเลือดใส่นี่ต่อ ครึ่งหนึง
เอาเครื่องก็ได้ เครื่องจ่อง พอ
เอาเต็มเลยบ่มันสบาย
แม่นบ่เต็มเลยเนาะ ปึ๊บ
<laughs>
โอ้ยพอดีเนาะ ปึ๊บ
ก็เอาน้ำบัดนี้เนาะ
น้ำบัดนี้
น้ำส่ง
น้ำสองอันนี้น้ำครับนี่ น้ำล่า หนึ่ง หนึ่ง สองโอเค นี่ครับ
เติมน้ำอีกบ่
ทำการ เอาใส่เลยบัดนี้เอาใส่นี่ก่อนเฮานี่
บ่คนเลยบ่ใส่เลยบ่
คนเลยคนเลย นี่ครับ
เลือดสดๆนะ
ตัวนั้นมันใส่ตัวนี้นะ
สิพอบ่เนาะ
นี่พอแล้ว ใส่พุ่นมานี่ นี่ครับ นี่พอดีเลยสวยงามเลย
พอดีเป๊ะ
นะครับ
ไปให้มันครึ่งๆ
เขาก็สิปะไว้ประมาณจักนาที
จะได้มันกะกามกามกินเลยงูจังนาทีประมาณ2 นาทีดีบ่1 นาที2 นาทีได้ดีบ่
เอา เขาก็สิปะไว้ครับพี่น้องครับอันนี้เขาคือ ทำการคนทำการปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับปะไว้นะครับเดี๋ยวใช้เวลาจักนาทีจังสิบอกพี่น้องนะครับเนาะมันก็แล้วแต่นะครับเนาะเดี๋ยวสิจับเวลาก่อนจักหน่อยหนึ่งครับ ใส่เวลาไปประมาณ
กามแล้วกามแล้ว
4-5 นาทีนะครับ นี่เลยที่หน้า เป็นจังไดหลังจากใส่แล้วดึบๆๆแล้วบ่ นี่นะครับเอา ซิมให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำแหน่กันแล้วกันนะครับในการ เฮ็ดเลือดแปลงนะครับเนาะ ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญเลยในการกิน นี่
นาว
มาอีกขอใส่หน่อย นี่ใส่เลยนี่พี่น้องครับ แบบนี้เลย จำสูตรเลยพี่น้องผู้ใดจื้อได้เอ้า เฮ้ยสิบ่แซ่บเป็นหยังติพิมพ์ให้คำนี้ <laughs> เป็นไง เอาลองมึง
มึงซิมเบิ่งดู
เอาครับพ่อลองมึงครับพ่อ
อร่อยอยู่บ่
ลำอยู่บ่เอาลองเลยครับ
ยันเจอแต่หมักเพชรนี่นะกัน
เอา กินกินกิน ลำบ่ ลำ เดี๋ยวซิมเบิ่งแกงน้องติน่ากัน
ต้องไม่กันเอา
โอเคครับพี่น้องครับ บรรยากาศตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันครับ ขั้นตอนทุกขั้นตอนเฮากะได้ร่วมพาข้าวแล้วก็แต่ง แล้วก็ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งทุกขั้นตอนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวสิให้น้องติน่าเป็นคนฝากพี่ฝากน้องนำแหน่ก็แล้วกัน กินแล้วก็แซ่บกะลำ เอ้า
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบ จบบริบูรณ์
<laughs> จบก็คือจบเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ ฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้วกะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องผู้ใดที่รับชมคลิปก็ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เชฟฟี่กับครอบครัวน้องติน่าครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดีครับ
สบายดี.